อันนี้เราจะพักน้ำไว้เนาะ หลังจากที่เราเอฟ ปลาหางนกยูงไปใช่ไหมคะ เราก็จะมาพักน้ำไว้ หนึ่งถึงสอง วัน เดี๋ยวเราจะพักไว้อ่างนี้ด้วย แล้วก็สิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือ ใส่เป็นตัวนี้นะคะ เป็นจุลินทรีย์ปรับสภาพน้ำนะ เทลงไปนะ แต่เมื่อกี้เราทำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นเกลือสมุทรนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อย น้องมุด น้อง ไปหวันแล้วนะคะ หนึ่งตัวนะ นน นี่ เช้านี้นะคะ น้อง น้องหนี ไปหวันแล้ว ตามพี่มุดเข้าไปแล้วนะ คือมุดกับหนีเขาตามกันไปแล้ว โอ้ยเสียใจอ่ะ ก็เหลือสามตัวที่ซื้อมาใหม่ น่าจะถึง อันนี้น่าจะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ ไปฝั่งน้องก่อน หลับสบายนะลูก ขอบคุณที่มาเป็นความสุขให้กันในช่วงขณะนะ เขาคือความสุขของเรานะคะ แล้วก็ปลาเขาก็มีอายุขัยของเขา อันนี้คือของตัวก่อนหน้านะคะ อยู่ข้างกัน เรียบร้อย น้องทั้งสองตัวได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ เขา เขาไปไล่ๆกันเลยอ่ะ ในเรื่องเศร้าเราก็มีเรื่องดีอยู่ ก็คือ อ่างนี้มีเบบี อ่างนี้มีเบบีค่ะ นี่ไงเกิดออกมา
ไปตาย
ตัวมุดตัวนี้เซตแรกสองเซตแรก แม่ก็เชื่อว่าหมดอายุขัยเขานะคะ อันนี้เราจะย้ายน้องไปอีกที่หนึ่ง นี่นะเนี่ยเนี่ยแม่ เพราะว่ามันเหมือนมันผอมมันมันฟีบลงอ่ะ ก่อนหน้านั้นขี้ปุ๋มมันแบบ เป่งเบงเลยอ่ะ
ในย้ำตัวขาวๆไม่เห็นตัวอุ้งปุ้งแล้วไปไหนยะ
เนี่ยก็น่าน่าจะลูกมันอ่ะ
อืมนั่นน่ะ
อืม
ออกมานี่ดูน้อยๆน้อยๆ
ใช่ใช่ลูกมัน นี่ไง โอเคค่ะ มีคนอยากช่วยค่ะ ไหนหลุดมาไหมไอ้นี้มันมันมันติดต้องใช้อันนี้ มันไม่ออกด้วยนะแม่ มันมันติดมันติด อ่ะออกแล้ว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  ออกก่อน
อืม
ออกแล้วโอเคเอ้ยตัวนี้จะลายลายหน่อย ลายลายหน่อย บอได้บอ ไปแล้ว นี่ก็ได้ง่ายที่ก็ได้
ต้องย้ายนี่ออกก่อน
มันจะเยอะนี่เนาะขาวๆนี่เนาะ
ใหญ่จักตัว
นี่นี่เจอละตัวไปบนน้ำเขานะ
นี่ออกก่อน
นี่ดูนี่
อืมนี่น้องตัวผู้
นี่สองตัว
หมูต้องนี่มาวนหัวแจง เปลี่ยนตัวนี่ลุกดิ๊กลุกดิ๊ก
ลายๆหน่อย สีคาริโกะความลง นี่ค่ะล่าสุดค่ะฉันไม่ได้ทำแล้วค่ะ มีคนมาแย่งทำแล้วค่ะ ย้าย เด็กๆไปอนุบาลอีกอ่างนะคะอุ้ยตัวนี้ไม่รอด ไม่รอดตัวหนึ่ง ต้องใช้ด้านนี้ใช่ นะมันอีกทางหนึ่งจะไป
นุ ปิ้นไปกับกล้วย
นี่นะ เนียนไหม เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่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  ตัวเออตัวเองแตกดีๆอย่าไปกดนี่เนี่ยตัวข้างในในนะอีกตัวนึง ไปละลงไปละ ลงให้ไหนเนาะซ่อนอยู่นี่แหละภูมิไม้มันดีไอตัวต้องเอาด้านนี้ นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว หมายถึงว่าออกไปตั้งนอกข้างใน มันว่ามันเพิ่งเกิดนะมันว่ายอ่อนไม่ค่อยมียังแบบมันคงไม่ค่อยแข็งแรงน่ะ ตัวนั้นน่ะท้องพองแบบว่าตัวจะแตกมาหลายวันละ แต่ตอนเนี้ยตัวเมื่อเมื่อกี้มันว่ายมาอยู่ฟิบเลย ผอมเลย
ยกตัวนี้ขึ้น
ไม่มีแม่ไม่มี ไม่มีไม่มี
นี่ตัวนี้ก็ออกนะสองของมันไปนะ
ใช่ใช่ใช่ คือช่วงเนี้ยน้ำมันน้ำมันไม่ค่อยเย็นละอากาศ
เออตัวนี้ตรงนี้นะ
โดนเนอโดนไล่ขนาดนั้นนะ นี่อ่างนู้นก็แบบ
เออนี่ดูบุ๊
เออนั่นแหละนั่นแหละแม่มันนั่นแหละดูผอมลงก็
นั่นนั่นนั่น อืม
ดูผอมลงนะ ตัวนั้นนะตัวแม่เขาก่อนหน้านั้นแบบ ตัวแทบระเบิดอะ แต่ตอนนี้ผอมลงแล้ว น้องฟิบลงไปแล้วจ้ะนี่ค่ะแม่ โอเค ย้ายค่ะย้ายย้ายย้าย นี่ เราเลยพักน้ำไว้ เจ๊ โอ้ยไม่รอดตัวหนึ่ง เราพักน้ำไว้เพื่อจะเอ่อ เอามาใส่ปลาที่เอฟไปนะ ตอนนี้ต้องรีบเตรียมน้ำ รีบพักน้ำเตรียมอีก อีก อีกอ่างหนึ่งให้ก่อน เพราะอันนี้น้องๆยึดไปแล้ว วันนี้ ก็ทั้งดีใจและเสียใจในเวลาเดียวกัน ก็คือน้อง ไปหวันแล้ว แล้วก็ประชากรเพิ่มนั่นเอง ที่การเติมน้ำปลานะคะ เราจะวางอย่างนี้ไป เพื่อไม่ให้แบบเศษเศษอึเศษอะไรตะกอนข้างข้างล่างมันกระจาย
ใจกับมันกับประจาที่ได้รู้ไปไป ใส่กับที่ของป้อนข้างกับ
อันนี้ก็จะเป็นถังพักน้ำของเรานะคะ พักน้ำให้คลอรีนมัน ระเหยไปจนหมด อย่างนี้แล้วก็แล้วเราก็จะเอาน้ำในเนี้ย มาเติมอ่างหรือมาเปลี่ยนน้ำปลาหรือมาเติมให้ กับน้องๆ แบบนี้นะคะ อะ ขึ้นมาขึ้นมา อ่ะ ให้เขาดูติดจมูกยังไง เขาดูติดจมูกยังไงนี่นี่เห็นไหมมันติดจมูกเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ให้มันติดจมูกเนี่ย ทำไมยิงอย่างนี้เนี่ย เบาหน่อย โอ้ โอ้ ร้านนี้จะค่อนข้างจะแพ็คมาดีอยู่นะคะ เอ๊ะแต่วันนี้ไม่ไม่เป็นลูกตุ้มฮะ ปกติเขาจะพันเป็นลูกตุ้มมา เรามาเช็คน้องก่อนนะคะว่ามี ตุยไหม เท่าที่ดูก็เหมือนจะรอดทุกตัวนะตายถ้าน้องแบบเกิดป่วย หรือตุยในถุงนี้นะคะ ทางร้านเขาให้ถ่ายวิดีโอไว้เผื่อเราจะไปเคลมน้องได้นะ ร้านนี้เขาการันตีว่า ปลาป่วยก็เคลมได้ เพราะบางที่เขาก็เคลมรับเคลมแค่ปลาตาย อุ้ยปลาตุย แต่ไม่ได้รับเคลมปลาป่วย แต่ที่นี่เขาเคลมหมด มันเลิศตรงนี้ โอ้ย ขอดูหน่อย อ๋อ มีตุยหนึ่งนะคะ มาเข้ามาดูใกล้ๆเลย น้องเหมือนมีตุยเป็นหนึ่งตัว ปรับเปลี่ยนมุมนิดหน่อยนะคะ น้องมีตุยไป อ่า น่าจะสองนะ อันนี้เราจะพันเทปเพื่อเป็นการเคลมตุยหนึ่งค่ะ แล้วก็ ตุยหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ สอง ตุยไปสองค่ะ อันนี้คืออ่างที่เตรียมไว้พักน้ำ